สบายดีพี่น้องสบายดีประสุขุสุคนพี่น้อง ในเจเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอาหารให้กินพี่น้องอาหารเช้า
มาจากโมง
อาหารเช้าก็ส่ำอาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ย
มาจะหากินกับข้าวเห็ดกิน
สิ สิฮอดเที่ยงแหละ
มาจะหากินกับข้าวเห็ดกินพี่น้องเลย
ส่ำเป็นอาหารเที่ยงแล้วนี่
ทำไปกินวะ
ผัดผัก
ผัดผักบุ้ง
ผัด
ผัดผักรวมจ้ะพี่น้อง
แม่
วันนี้สกินอาหารไทยนะคะ
กินผัด
เราจะผัดผักรวมสุบาซี
อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงกินพร้อมกัน
จะผัดผักรวมนะคะใส่ปลาหมึก แล้วก็ต้มยำปลาหลาด ปลาที่หาได้มาแล้วพี่น้อง
แม่นปลาที่หาได้จากมื้อมื้อเช้านี่เนาะ
นี่
ปลาหลาดบ่แม่นบ่ ผัดปลาหลาดใส่กับผักบุ้งผักรวม
ต้มยำปลาหลาด
ต้มยำบ่
แล้วก็จะผัดผักรวม
อ๋อ ต้มยำแล้วก็ ผัดนำกินอาหารไทยมื้อนี้ ถึงจะคนลาวแต่ก็กินอาหารไทยเห็นไหม
หวาน ก็แล้วง่ายดอกพี่น้อง
<laughs> เพื่อเสร็จแล้วเนาะเพื่อสิได้กินมื้อนี้
เตรียมนั่นเตรียมนี้
ซอยเห็ดเฟืองบ่
เผือง
เห็ดเฟืองนำพี่น้อง สิมีปลาพี่น้องนี่ ปลาละได้กะผัก
เห็ดเราไม่มีเราก็ใส่เห็ดขอนไปเลยค่ะ
แล้วก็ปลาหมึก
ต้มยำใส่เห็ดขอนนะคะไม่สนนะคะว่าเห็ดอร่อยหรือไม่อร่อย
ปลาหมึกแล้วก็ มีข่ามี หยังเอ้ออุปกรณ์ล่ะ
ก็เอิ้นเครื่องเคียง
เออเครื่องเคียงนั่นแหละ
เครื่องอะไรวะเออเครื่องปรุงเครื่องเคียง เห็ดขอนไปหามาจากธรรมชาตินะพี่น้อง
บ่มีเห็ดเฟืองก็ต้องเอา <laughs> เอาเห็ดขอนมาใส่
เอาเห็ดขอนมาใส่
เห็ดธรรมชาติเกิดจากขอนไม้นะ
อืม เขาจะไปหาได้หลายๆเห็ดตัว
ฝนตกเลยก็มันร้อนร้อน
เห็ดขอนกำลังออกพี่น้อง
ร้อนร้อนมันแฮ่งออกเลยเห็ด
เนี่ย เราจะไปหาเห็ดตับเต่านะคะอยากกินเห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า
รู้จักอยู่ปะ
เคยกินแต่เห็ดผึ้ง ก็แบบเดียวกันนะวะ
เห็ดเผึ่งตับเต่าดอกใหญ่ๆดำๆ นางกำลังสิต้มยำจ้ะพี่น้องจะกำลังใส่ เครื่องลงไปค่ะต้มยำปลาหลาดนั่นเองพี่น้อง และนี่คือเนื้อปลาหลาดที่เราจะต้มยำจ้าเนื้อมันก็สิเนียนๆอย่างนี้นะพี่น้อง ปลารสปลาหลาด บางคนส่วนใหญ่มันก็สิบ่เคยกินหรอกเนาะ มีแต่น้ำแม่น้ำโขงจ้าคนไกลก็สิบ่เคยกินเออ ก็มีเบิดแหละสู่แม่น้ำมาแหละเนาะ เปล่านางก็ว่าผิดว่าถือ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า
ซ้ำ อืม กำลังสิฟดวุยวุย
พี่น้องค่ะต้มยำนางกำลังเสร็จค่ะต้มยำปลานี่พี่น้อง
ไก่สีเดียวแล้วบัดนี้โอ้ยอยากเข้าเลยบัดนี้
นี่ต้มยำ ปลา ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
อิหยัง
โออิชิ
โออิชิป๊าดทุกอย่างต้องใส่เนาะ
ต้มยำก็ใส่โออิชินะคะ
ทุกอย่างก็ต้องใส่
แหนใส่นัวๆพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปรุงนะครับ
ถ้าจะรับประทานตอนกินเนาะ <laughs> โอ้ยตำกะฟงวุ่นๆเนาะ
หกอะไรรถหมื่น
โอ้ยมันบ่คือตำแตงติเพิ่น <laughs>
ยังคือตำเตะ
อ้าวมันเต้นนะ ตำแตงนะมันอันมันเปียกเด้
แล้วสิผัด ผัดผักพี่น้องเอ้ย
ตำก็เต้นฟงวุ่นๆขึ้น
ต้มต้มปลาละ
<laughs> ว่าสิผัด <laughs> เอาพริกลงไปเลย
ผัดผักนะคะ
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักรวมใส่ปลาหมึก
ผัดผักใส่ปลาหมึกกินอาหารไทยไหมเพิ่นว่า
มันกินอาหารไทยนะครับอาหารไทยอาหารละปลาหมึกมันค้างในตู้เย็นจะโดนเลยเอาไว้หลายกระเสียเลยมาครับ
กินผัดนะ เอามาผัดกิน
นี่
เอาผักใส่มัน หม้อคือนั้นร้อนแท้
มันหย่อนบ่ห่อนแต่จะแบบมันห่อนห่อนไปจะสั่งคือยังในหมองบางนั่นแหละ
<laughs>
ห่อนจุดตัวอย่างมันกับท่าน
ร้อนเลยเบิ่นๆขึ้นเนาะ
ซื้อกระทะเทฟลอนมาใส่อยู่พี่น้อง ใส่ดีกว่า
อันนี้กระทะเวียดนี่เด้ครับ
จริงๆน้ำหมักใส่เทฟลอนนะคะ
กระทะเวียดมันร้อนไวมันร้อนเลย ซ้ำซ้ำสังกะสีเนาะ
มันบางแทนกว่าสังกะสีความบาง
ปรุงต่อซอสใส่มัน ก็ผักกะ ผักกะยบลงเลยเนาะ
ใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะพี่น้องค่ะ รสดี
รสดี สิใส่หลายก็เค็ม
เค็มดอกนัว ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ
ทุกอย่างควงหน้าใส่ปึ๊ด
นี่ น้ำตาล นางพอลากินหวานนะคะ
อันนี้ก็มักหวานกันนี่
พี่น้องว่าโอ้เห็นปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่กินหวานไปเลยเหรอ
<laughs> ผงนัว ขาดบ่ได้คือผงนัว
แหม่ของแซ่บที่ขาดได้
แม่น จั่งใดใส่เยอะจังนะนะ
คนไทยเพิ่นบ่ค่อยกินผงนัวเด้
แม่น
แต่คนลาวผัดกินคนลาว สมัยก่อนเฮ็ดแบบเครื่องปรุงก็มีแต่ปลาแดกกับแป้งนัว
แม่น
มีแต่สมัยนี้แหละมีหยังแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยเนาะ
ผงนัวครบเบิดเนาะ อิหยังก็ซุมื้อนี้ อื้อหอมกลิ่น กลิ่นเริ่มมาแล้วบัดนี้ท้องก็เริ่มร้องแล้วบัดนี้
แล้วจ้าพี่น้องจะได้กินข้าวแล้วแหละค่ะ เปาซีกาหิวจน
โอ้จนสิสั่นจอกๆพู้นแหล้วจักหน่อยนี่
จังซี่แหละครอบครัวนางนะพี่น้องสิได้กินข้าวสวยเนี่ยเพราะว่า
<laughs> มันสวยเลยเนาะ
ตื่นเช้ามาไปเฮ็ดเวียกพาไปหากินนะนะเพื่อกลับมากับแปดเก้าโมง
แม่นเพื่อเพื่อกลับไปกลับมาเนาะ
แม่นเพื่อ
เพื่อเฮ็ดแบบมันเพื่อมันสิสุกอีก
เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกก็เพื่อจะได้กิน กันว่าข้าวไอ้ เที่ยงก็จนว่าบ่ายสองบ่ายสาม ก็พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้พี่น้อง
ข้าวแลงก็แปดโมงพู้นแหล้ว
ยากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ย
แม่น
จะได้อยู่ซื่อๆดอก
ซุมื้อนี้แฮ่งฝนตกเนาะปลูกมันได้ซุมื้อนี้
แม่น มื้อนี้ก็สิไปเอาลำมัน
มันบ่สิมาเรียนปลูกมันอยู่พี้เนาะ
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> มาพี้เป็นคนดุได้บัดนี้ อ้าถ้าจะกินพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
ไปดีเที่ยงกันพี่น้อง เดี๋ยวมานั่งมากินข้าวนำกัน กินสองคน
สองคนอีกแล้วพี่น้องคืนนี้ก็สองคน
เล็กน้อยเพิ่นไปกินหมดแล้วกินแต่เช้าพุ่น เอาปีศาจกันไปจักไปใส่แล้วเพิ่นโจกกินแล้วกิน
เป็นอยากเขาตอนนี้สิ เขามันฮ้อน
พระเจ้ามาแต่บ้านเขาอยู่
เขาเจ้าไหม เขาเจ้ามาแต่บ้านของซีพี่น้อง
พระเจ้าเฮ็ดเองบ่
แม่น
ก่อนไปไปซื้อกินจากพระเจ้า
เขาหนูอยากซื้ออยู่บ้านเนาะมีแต่ เฮ็ดเองปลูก เฮ็ดนา
มาพี่น้องต้มยำผัดผักจ้าแซ่บๆจ้ะ วันนี้กินข้าวสวย
โอ้มันฮ้อน บ่ใครบ้าไว้ อืม
อ่ะฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนกับก็ฮ้อนพี่น้อง
ลุยกันอืม
นี่
มาสองอันนี้ อืม
ตัดข้าวเลย ผัดผักพี่น้อง ผักกับผักเก็บในสวนนี่แหละ ดอกผักนางผักกาดดอกนางก็ยังเหลือหลายอยู่ ผักบุ้ง
กินผักเยอะๆจะได้มีวิตามิน
เราจะได้กินข้าวกันจนสิบโมง
ทำไมซิงเหนียไหมนิดหน่อย
ซิมอย่าบอกกินข้าวสวย
<laughs> อืม เคยกินเยอะสิ
ตื่นเช้ามาก็ลงของตั้งแต่หกโมงเช้า เราขึ้นมากก็สวยอ่ะ ไม่เชื่อ น้องทรายมาให้ขับแล้ว ลงของปกติ ลงของหกโมงเช้า ขึ้นมากินข้าวประมาณเที่ยง แล้วลงอีกรอบ กลับขึ้นมาบ้านกัน ทุ่มสองทุ่ม บางทีลูกแม่ก็รับไปแล้ว ไม่ได้อยู่เรือนหรอกพี่น้อง เอาไปแต่ง
อืม
อือหือ
อันไหน
ยังไม่แล้วอยู่
ไม่ได้ออกไปเบิ่งว่าเขามาจกอันนะดินบอก
จบดิน
เข้มทางหลังว่ะ
เท่าไหร่
จักแล้ว
เอาบอกราคาให้ครับจบก่อน
ถามปอยตีก็บอกโหเลยได้ยินลุงจานว่า
ราคาโอเคว่าใจครับจบนะ
จ้ะ
ทำมันราคาก่อนจบ
อืม
เธอมาจบแล้วแบบ
บนนะเขามาแล้วลุงจานว่ามันออกนะเขาว่า
เธอจบได้แบบเพลงเนาะ
มันก็สิตกราคาเขาแล้วมั้งจังมาเนาะกล่าวบอกกับเขาจังได๋สั่ง
จ้ะ เอาดูว่าค่ะ
มาปฏิสองหมื่นก็หลุดซะ
ถามเขาก็ยังไม่อยากบอกก็ปอยตี
เธอจบได้แบบว่าเพลงโอ้ยเนาะ
จุกแล้ว
อืม
เพราะเขาขูดดินออกสื่อเด้
มึงหนึ่งแบบนี้นะ ให้เขาขูดดินลงมาสื่อว่า
อืม หัวยายแปลงหัวยายแปลงที่มาหลุดนะ แล้วก็ออกไปเบิ่งกินข้าวแล้วนะออกหน้าน้อย
เขามาเบิดแต่ว่า
จะเปลี่ยน
คนดุดก็มาพร้อมกันมือเดียวพี่น้องเอ้ยสุลมุนวุ่นวายไปเบิด
เดี๋ยวน้ำมันพอเอาน้ำมัน
อืม มือนี่สิไปเอาลำมัน ผู้ที่มาเองขุดลองมันให้กับมามือเดียวกันทั้งสองสวน บัดนี้ผู้สิมาเอาดินแคบทางลงให้อีกกับมาอีกมือเดียวกันอีกค่ะ อืมอืมอืม
มาพร้อมกันเลยนะแบบว่า นัดกันมา
ยำมากับมาบัดเดียว
สำนัดกันมา
บัดยำคลองกับคลองมาสั่นนะ
มากินข้าวไหม
อย่าเล็ดประตูลูกอย่าเล็ด
ผ้ามันจะติวกูแฟนเอา ผ้ามึงนะมึงซื้อให้เธอมาอยู่ บูชา บูชาให้ซื้อมาแขวนได้ไปเลยเอามาทิ้งไปแม่
พี่น้องครับก็จะฝากบรรยากาศไปสำนีนะพี่น้อง เดี๋ยวนางกสิกินข้าวแล้วก็จะออกไปเมืองสวนว่าเพิ่นกำลังมาดูติกหลายโอ้ยหลายเจ้าพี่น้องเอ้ย ที่มีเงินจ่ายครับบ่เนาะบัดนี้ เงินกับบ่มีตายแล้ว
มามาแบบเดียว
มาบัดเดียวสันก็สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง